เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมาค่ะ นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานเปิดอาคารปฏิบัติการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุดรธานี ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองอุดรธานี มีคณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ภาคีเครือข่ายเข้าร่วมพิธี และได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินทวายสัตตุสโก เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย เจิมป้ายและห้องเป็นสิริมงคล ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ แปด อุดรธานี มีพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ด จังหวัด ภาคอีสานตอนบน ซึ่งได้แก่จังหวัดอุดรธานี หนองคาย หนองบัวลำพู เลย บึงกาฬ สกลนคร และจังหวัดนครพนม มีหน้าที่ให้บริการตรวจวิเคราะห์ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ สมุนไพร และการชันสูตรโรค ศึกษาวิจัยพัฒนาองค์ความรู้ และเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดทำแผนในการจัดตั้งห้องปฏิบัติการ ด้านการตรวจสารพันธุกรรม ด้วยการนำเทคโนโลยี เอ็น จี เอส หรือเทคโนโลยีการถอดรหัสทางพันธุกรรมมาใช้ ซึ่งมีบทบาททางการแพทย์หลายสาขา ทั้งส่วนของการวินิจฉัย การดูแลรักษา การป้องกัน และการส่งเสริมสุขภาพ เมื่อร่วมกับการประมวลผลขั้นสูงทางคอมพิวเตอร์ เข้ามาช่วยวินิจฉัยโรค เช่นโรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรมต่างๆ ถือเป็นศูนย์แรกที่ให้บริการ และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอุดรธานีเมืองทางการแพทย์ สู่ระเบียงเศรษฐกิจสุขภาพอีสานตอนบนค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ ศูนย์นี้ก็จะได้ให้บริการในสิ่งที่กรมวิทยาศาสตร์การสามารถให้บริการกับพี่น้องประชาชนในแถบเจ็ดจังหวัดนี้ได้มากขึ้นต่อไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรองรับการฝึกอบรมให้บุคลากรมีขีดความสามารถเพื่อช่วยระบบสุขภาพประเทศได้มากขึ้นด้วยครับ
ในส่วนของศูนย์วิทยาการแพทย์ที่อุดรธานีเนี่ยตอบรับหรือสอดรับกับแผนที่อุดรธานีได้วางไว้กรณีที่เป็น medical hub บ้างหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้ไปด้วยกันเลยครับ เพราะว่าจริงๆทางท่านผู้ตรวจเองนะครับ ทางจังหวัดนะครับ ทางพื้นที่ก็เราก็พบแล้วว่าโรงพยาบาลศูนย์อุดรก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เครือข่ายของการรักษาพยาบาลไม่ใช่รองรับเฉพาะคนไทย แต่ว่ารองรับกับคนต่างชาตินะครับ เรามีรถไฟ